นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขต 2 วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขต
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
2 โปรดเลือกนายวิรัตสุขโข หรือแปะเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 ผู้สมัครอิสระเบอร์ 7 ขอเป็นตัวแทนทำหน้าที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นคนพื้นที่โดยกำเนิดขอโอกาสเป็นตัวแทนทำหน้าที่รับใช้พี่น้องเข้าไปเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขต 2 เพื่อร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์พัฒนาเกาะเต่าบ้านเราโปรดเลือกนายวิรัตสุขโขหรือแปะเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เข้าถึงคนรุ่นใหม่เข้าใจคนรุ่นเก่าเราจะพัฒนาไปด้วยกันซื่อสัตย์เสียสละเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเกาะเต่าบ้านเราจิตอาสา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
100% ขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พี่น้องประชาชนโปรดเลือกนายวิรัตสุขโขหรือแปะเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนด
ขอีโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขต 2 ซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 ขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องโปรดเลือกนายวิรัตสุขโขหรือแปะเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกตั้งสท.ปีนี้ต้องพิจารณาคนดีที่พึ่งได้ไม่ปฏิเสธช่วยงานโปรดเลือกนายวิรัตสุขโขหรือแปะเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขต 2 โปรดเลือกนายวิรัตสุขโขหรือแปะเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
7 ในนามผู้สมัครอิสระพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้น เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขต 2 โปรดเลือกนายวิรัตสุขโข หรือแปะเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะเต่าเขต 2 โปรดเลือกนายวิรัตสุขโข
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
หรือแปะเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 28 มีนาคม เข้าคูหากาเบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี